สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาจัด 10 อันดับเรื่องเกี่ยวกับสาวๆให้บริการในเกม GTA นะครับ และส่วนภาค 6 ที่กำลังจะออกมานะครับ ทุกคนว่าจะมีสาวมาให้บริการเราหรือเปล่านะครับ ก็ลองเม้นใต้คลิปมานะครับ ว่าอยากให้มีหรือเปล่าเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเป็น 10 อันดับที่เคยมีมานะครับ ในแต่ละภาคนะว่ามีแบบไหนบ้างในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับทุกคนนะ ก็คือในเกม Vice City นะถ้าใครเล่นภาคนี้แล้วมีตังค์ไม่ถึง 100 เหรียญพอเราไปหาสาวนะครับกะว่าจะพาไปกินตับซะหน่อยนะครับ จังหวะนี้แต่ถ้าว่าอ้าว <laughs> เธอไม่สนนะครับทุกคนนะถ้าเราไม่มีตังค์เกิน 100 เหรียญขึ้นไปในภาคนี้นะครับพวกเธอจะเดินมาแล้วก็หันหน้าหนีเลยนะครับโอ้โหคนจนพวกเธอไม่สนนะครับเนี่ยและเรื่องต่อไปก็ยังอยู่ในภาค Vice City นะครับถ้าสมมติว่าเรามีตังค์แล้วนี่ไงเธอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแหมสบายแล้วครับจังหวะนี้แต่ถ้าเราลังเลหาทำเลไม่ได้สักทีนะครับพวกเธอก็จะกินตังเราไปเรื่อยๆทีละ1เหรียญ1เหรียญนะครับเธอจะดูดตังเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหลือตังแค่10เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าขึ้นรถมาแล้วนะครับทุกคนต้องรีบหาจุดเหมาะๆนะครับพาเธอไปตีป้อมกันและเรื่องต่อไปครับสาวๆให้บริการครับก็คือสาวๆเสื้อแดงนี่แหละนะครับที่เดินอยู่ว่อนๆแถวบ้าน CJ นะครับแล้วก็พวกนี้เธอจะโหดมากๆนะครับถ้าเราไปทำเธอก่อนนะก็คือถ้าเราตีเธอหรือว่าทำร้ายพวกเธอนะพวกเธอนี่สามารถที่จะหยิบมีดหรือว่าปืนมาได้เลยครับทุกคนนะแล้วก็เป็นปืน AK ด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับแหมสาวๆพวกนี้ทำไมถือปืนโหดจังเลยนะครับมีดนี่พอเข้าใจนะอันนี้ก็คือมีปืนด้วยนะครับก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าเผลอมือลั่นและเรื่องต่อไปก็ยังอยู่กับภาคแซนนะครับสำหรับภาคนี้ถ้าเรารับสาวๆมาแล้วแต่ถ้าว่าเราขับรถเร็วไปหน่อยนะครับนี่เกิดรถพลิกคว่ำนะครับพวกเธอจะสามารถออกมาได้นะครับแบบชิลๆเลยนะแต่ถ้าว่าโชคร้ายนะครับมีอยู่ภาคหนึ่งนะที่สาวๆขึ้นรถมาแล้วเธอจะออกไปจากรถไม่ได้เลยนะก็คือภาค Vice City นั่นเองครับนี่เนี่ยผมก็พยายามวิ่งออกมานะครับแต่พวกเธอจะไม่ออกมาจากรถครับทุกคนแบบนี้เลยและเรื่องต่อไปเรา back กลับไปที่ภาค Vice City นะครับก็คือภาพนี้นะครับเป็นโมเดลของสาวๆนะครับที่เดินอยู่ข้างถนนนะครับแต่สาวๆคนนี้นะครับก็ถูกตัดออกไปจากเวอร์ชั่นเต็มนะครับทุกคนนะก็คือตัวเธอนี่เป็นรุ่น beta นะครับเธอก็แต่งตัวสวยอยู่เนาะก็ไม่ได้โป๊อะไรนะทุกคนนะก็ปกตินะครับแต่คนนี้หายไปจากเกมในรุ่นเต็มนะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของภาค 4 ครับทุกคนนะอันนี้เป็นระบบที่โคตรล้ำเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ถ้าว่าน่าเศร้านะครับทุกคนนะก็คือ มันมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ถูกตัดออกไปก็คือเราสามารถที่จะพาสาวๆมาที่ห้องของเราได้เลยครับจังหวะนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือมีรูปยืนยันนะครับแต่ถ้าว่าตัวเวอร์ชั่นเต็มออกมาเขาได้ตัดฟีเจอร์นี้ออกไปเฉยเลยนะครับแหมจิตใจช่างโหดร้ายเหลือเกินนะครับก็คือปกติแล้วนะเราสามารถที่จะพาสาวๆขึ้นรถไปนะครับแล้วก็หาที่เปลี่ยวๆไปพากันไปตำแตงอะไรนี้นะครับทุกคนนะแต่ถ้าว่าในภาค4นี่บอกเลยว่าระบบโคตรล้ำแต่ถ้าว่าเขาออกเฉยเลยนะครับแหมหุ้นบริษัทน่าจะตกนะครับถ้าทำแบบนี้สลับเรื่องต่อไปนี่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็คือมันมีฟีเจอร์หนึ่งนะที่เขาตัดออกไปทุกภาคเลยนะครับก็คือฟีเจอร์พาสาวๆขึ้นไปบนรถของเจ้าหน้าที่ครับทุกคนนะก็คือเราไม่สามารถที่จะบีบแตรแล้วก็เรียกสาวๆขึ้นไปบนรถพยาบาลหรือว่ารถตำรวจได้นะครับทุกคนนะนี่ก็คือฟีเจอร์นี้ก็ดีนะมันก็จะทำให้ภาพพจน์ของเจ้าหน้าที่นี่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นน่าจะโดนฟ้องนะครับทุกคนนะ <laughs> ก็คือมันดีแล้วล่ะนะครับที่ไม่สามารถที่จะเรียกสาวๆขึ้นไปบนรถของเจ้าหน้าที่ได้นะครับอุปกรณ์มันเยอะนะอาจจะทำอะไรไม่สะดวกหรือเปล่าและเรื่องต่อไปครับถ้าสมมุติว่าเราพาสาวๆขึ้นไปบนรถแล้วประเด็นก็คือเราอาจจะขับรถเร็วเนาะตื่นเต้นไปหน่อยครับทุกคนนะเหยียบคันเร่งมิดเลยนะครับตกสะพานแล้วก็ตกน้ำนะครับหลังจากเราตกน้ำแล้วนะครับสาวๆที่อยู่กับเราเธอจะตายแทบจะทันทีเลยนะครับแต่เธอจะมีการเปิดประตูออกมาอยู่นะแต่ถ้าว่าเธอจะไม่รอดนะครับนี่ดูจากวิดีโอได้เลยนะครับทุกคนนะอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับทั้งที่เราก็ว่ายน้ำอยู่นะครับแต่ว่าเธอจะตายทันทีเลยนะแต่ว่าก็จะเปิดประตูออกมาอยู่นะครับแหมอุตส่าห์มาด้วยกันและเรื่องต่อไปครับเป็นเงื่อนไขของแต่ละภาคนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับก็คือสาวๆน่ะจะมีตั้งแต่ภาค3ขึ้นมานะครับภาค1ภาค2จะไม่มีสาวๆให้บริการเราเลยนะส่วนอีกภาคหนึ่งครับที่มีเงื่อนไขที่แปลกกว่าทุกภาคนะครับก็คือจะเป็นภาคไชน่าทาวน์นะครับก็คือในภาคนี้จะมีสาวๆอยู่นะคอยให้บริการเราอยู่รอบเมืองเลยนะครับแต่ถ้าว่าเราไม่สามารถจะเรียกพวกเธอขึ้นมาบนรถได้นะครับทั้งที่มีสาวๆอยู่เต็มเมืองนะแสดงว่าฟีเจอร์นี้ถูกตัดออกไปเลยนะครับแต่ก็มีอยู่เนาะแล้วก็จะมีภารกิจด้วยนะครับที่เธอมาจ้างเราทำงานนะ และในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าใครไม่ได้สังเกตนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ฟังเสียงในเกมนะครับอาจจะ ลืมเรื่องนี้ไปนะครับ ก็คือในภาค 4 นะถ้าเราไปหาสาวๆ แล้วสาวๆ เธอไม่พร้อมนะครับ รับงานมาอย่างหนักหน่วงทั้งวันนะครับ เธอจะด่าเราในภาค 4 นะ แต่ถ้าว่าเรื่องที่แปลกในภาค 5 นะครับ ทุกคนเลยนะที่เป็นสาวๆ นะครับ เธอจะพร้อมให้บริการทุกคนเลยนะครับแบบร้อนตังนะ แล้วก็พูดดีมากๆนะครับ จนเราอยากจะกลับมารับเธออีกครั้งหนึ่งที่จุดเดิมนะครับแหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปในแต่ละภาคนะครับ นี่ส่วนภาค 6 นะ จะมีสาวๆไปไหนต้องรอติดตามชมนะครับ บอกได้เลยว่าภาพน่าจะสมจริงนะครับ รอแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะโอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม